สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมเซลตี๋รถบรรทุกปากช่องเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ตีมีรถหนึ่งคันนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็ จะมารีวิวนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อยู่ด้านหลังของตีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเจาะลึก detail ของรถคันนี้ แล้วก็ตัวถังของรถคันนี้กันนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันกับคลิปนี้เลยไป้าย อ่าโอเค ตอนนี้ตีมายืนอยู่ที่หน้ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับรถในวันนี้นะครับที่ตีจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันก็คือตัวรถ NPR ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับตัวถังตู้บรรทุกนะครับ เป็นตู้เปียกนะครับสำหรับ หน้างานไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไก่หมูน้ำแข็งได้หมดเลยนะครับไปะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปลง detail ของตัวถังวันนี้เดี๋ยวเซลตีขอพูดในส่วนของตัวหัวรถก่อนนะครับ ก็หัวรถคันนี้นะครับจะเป็นตัวรถ NPR ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ของตัว NPR นะครับ โฉมใหม่ดูยังไงนะครับ สังเกตที่ไฟหน้านะครับ และก็กระจังหน้านะครับ ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวนิดนึงนะครับ อ่า นะครับ ทำไม ต้องเป็น NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เนื่องด้วยแชสซีของเขานะครับ แชสซีของเขาล้อยางถังน้ำมันกำลังเครื่องยนต์ของเขาเทียบเท่ากับตัว หกล้อใหญ่ๆนะครับ แต่มาพร้อมกับราคาที่เบากระเป๋านั่นเองนะครับ รถคันนี้จึงเป็นที่ ชื่นชอบนะครับของผู้ที่เล่นในส่วนของตัวรถ รถตู้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อ่านะครับสำหรับ เครื่องยนต์นะครับเราพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ของ NPR นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ แรงทนประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับ NPR ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะ เดี๋ยวชมภายในนิดนึงฮะ ภายในของเขานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัว หก เกียร์เดินหน้านะครับ อ่านะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ห้องหัวเก๋งห้องโดยสารค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่า อ่ะนะครับ รอๆสวยๆกันไปเลยนะครับ อ่ะ มีหลายท่านนะครับบอกถามเซลตีมาว่า NPR เนี่ยใช้ระบบเบรกเหมือนตัว เอฟ อาร์ ไหมต้องบอกอย่างนี้นะครับตัว NPR ยังไม่ใช่ระบบเบรกแบบ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ จะเป็นตัวระบบเบรกแบบ รมดันน้ำมันนะครับส่วน NPR เนี่ยยังเป็นระบบเบรกแบบสุญญากาศอยู่นะครับก็ ถามว่าใช้ได้เหมือนกันไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเรื่องระบบเบรกของเราเราเซตมาให้อย่างดีนะครับอ่า ในส่วนของตัวถังน้ำมันนะครับจะเป็นตัวถังน้ำมันขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับคันนี้มีความยาวแชสซีอยู่ที่สี่เมตรเก้าสิบนั่นเองนะครับมาพร้อมกับตัวถังตู้ บรรทุกนะครับเป็นตู้เปียกนะครับข้างนอกก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับข้างในก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ทำไมจึงต้องเป็นสแตนเลสใช่ไหมฮะก็ในส่วนของตัว เนื้อสัตว์นะครับหรือวัสดุอะไร หรือชิ้นเนื้อหรือ สินค้าที่เราบรรทุกน่ะมันจะมีน้ำนะครับพวกนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการเป็นสนิมได้นะครับเราจึงต้องเลือกตัวถังให้เหมาะสมกับตัวหน้างานของเรานะครับเพื่อให้หน้างานของเราออกมาได้ดีนะครับแล้วก็รถของเรามี อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีการไม่เสื่อมสภาพมากนั่นเองนะครับสำหรับในคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวถังภายในจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับงานค่อนข้างสวยนะปั๊มลงปั๊มรอนสวยๆนะครับ อ่า มีไฟส่องแสงสว่างให้ทั้งหมดนะครับผ้ายางกันทั้งหมดนะฮะ ประตูประตูนะครับเป็นคันนี้จะเป็นประตูเปิดท้ายสองบานนะครับมีประตูด้านข้างให้หนึ่งบานนะ ด้านล่างก็จะทำที่เปิดปิดในกรณีที่มีน้ำขังให้นะครับ ปล่อยออกด้านนอกนะครับ อ่า งานเนียนๆนะฮะ สวยๆนะครับ คันนี้ก็ทำ side guard แบบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งด้านข้างและด้านหลังเนาะ นะครับ ติดสติกเกอร์การสะท้อนแสงให้หมดนะฮะ มีให้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถตู้เอาไว้ในใช้ในกิจการนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามหรือมาพูดคุยกับทางเซลตีได้เนาะว่าอาอยากได้แบบไหนนะครับเซลตีรับทุกเงื่อนไขเลยนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับก่อนจากการคลิปนี้ก็ขอฝากในส่วนของตัวเบอร์โทรติดต่อของเซลตีนะครับเบอร์ศูนย์ หก ห้า หก หก สอง สาม หก สี่ หนึ่งนะครับช่องทางการลงทูบการ โฆษณาในส่วนของตัวคลิปวิดีโอของเซลตีก็จะมีทั้ง YouTube และ TikTok นะครับ เข้าไป search กันได้นะครับ เซลตีรถบรรทุกปากช่องนะครับ คลิปในช่องนั้นก็จะมี รถที่เซลตีนำมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้งคันใหญ่คันเล็กมีมาให้หมดนะครับ ไปเลือกสรรไปเลือกชมกันได้นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่นำรถสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ NPR ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ